คาในบ้านนะครับ
และเมื่อผสมปูนเป็นเนื้อเดียวกัน จนเนียนนุ่มน่ากิน <laughs> ไม่ได้กินไม่ได้ ต่อไปก็ต้องเป็นขั้นตอนของการลำเลียงปูนไปเทคานคอดิน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับบ้าน เอ้าลำเลียงกันไปให้ช่างตุ้ยเลยนะครับ ให้ไวให้ไวใครอู้เนี่ยไม่จ่ายค่าจ้างให้ด้วยนะ
ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวซี้ดๆที่เกี่ยวกับวงการดนตรีที่กำลังเป็นที่จับตามองอยู่ตอนนี้
เอาตาและหูเนี่ยเป็นแนบทีวีไว้เลยนะครับ และพบกับช่วงนี้ Seed Happening
เหล่าศิลปินตบเท้าถ่ายทอดบทเพลงมอบให้กับผู้ประสบภัย ท่ามกลางภัยน้ำท่วมที่กำลังตึงเครียดอยู่ในขณะนี้เหล่าศิลปินสุดซี้ดกว่า สามสิบสอง ชีวิตนำทีมโดยพิติ๊กชีโร่งานนี้ไม่ขออยู่เฉยขอถ่ายทอดความรู้สึกดีๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยที่กำลังท้อแท้หมดหวังผ่านบทเพลงเนื้อหาดีๆที่มีชื่อว่าน้ำท่วมไม่มิดใจ ภารกิจซีสาและคลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยกลับมายิ้มได้โดยไวนะครับ
เอ็ม วี กันบ้างดีกว่าดราม่ามากเลยทำไมต้องดราม่าขนาดนั้นด้วย
พลิกมุมพลิกมุมหน่อยเพราะธรรมดาเวลาเราถ่าย เอ็ม วี ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ชัดเจนตรงๆอกหักไม่ว่าอกหักไม่ว่าให้ใครมารักหน่อยให้ใครมารักหน่อยซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ แสดงออกมาแบบติดๆนิดๆซึ่งมีโอกาสได้ได้ได้ร่วมคิดพล็อตเรื่องกับเหล่าบรรดาพี่ๆทีมงานด้วยเราก็พอจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ก็จะช่วยคิดเพื่อให้การถ่ายทำได้เร็วขึ้น
ติดเลย
ครับ
ฮะก็วันนั้นนัดคิวเจ็ดโมงเช้าเสร็จตีสี่
เร็วมากเลย
เร็วมากเลย
ครับ
ตีเจ็ดโมงเช้าแล้วก็
เสร็จตีสี่
หกโมงเช้าห้าโมงตีห้าตีสี่สี่ชั่วโมงเอง
เป็นรอบครับไม่เป็นรอบ
คุณนับถอยหลังทำไมเนี่ยปตีหน้าหักเลย
ช่วยกลับไปหลับฟังดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
นี่เรากำลังจะทำอะไรครับ
ก่อผนังครับ
ครับแต่อันนี้เป็นวันนี้ถือว่าเป็นเบื้องหลังของการพากย์หนังด้วยนะฮะ
ครับ
เป็นหนังกำลังภายในครับเวลาเขาสงเชงกันนะฮะ
ห้ามเถอะ
แฟนคลับพาพี่ตุ้ยไปรักษาทีได้ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เกลียงครับ
เกลียงนะฮะเอาไว้ทำอะไรฮะ
ไว้ตัดตัว
อ้าวแม่นาง
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าท่าเลย
งานก่อตัวนี้เนี่ยก่อง่ายมากนะครับใช้ความปราณีตใช้ความอดทนนะครับใช้ความใจเย็นเราจะก่อสลับหว่างกันนะครับเต็มก้อนแล้วก็ครึ่งก้อนนะครับเอ็นนี้นะครับมีไว้เพื่อให้
วัดระดับ
ระดับครับผมไม่ให้
แม่มันถลดไป
เอ็นไปข้างหน้าหรือ
เวลาเราไปตามพวกร้านอาหารจะเจอนี้ตลอดเวลา
อะไร
เอ็นข้อไก่
สองอันแล้วนะตุ้ย
โอ้ยเงียบเลยว่ะ
ไม่ไม่ผ่านนะ
เงียบว่ะไม่ผ่านว่ะ
สองอันแล้วนะตุ้ย
อ่าวางปูเลยครับ
ยังไงฮะนี่ฮะ
วางหนาๆเลยครับอ่าช่วยกันวางปูเลยครับวางเรียงเลยครับ
ไปพี่ตุ้ยทำสวยเลยอ่ะพี่ตุ้ยทำสวยเลยอ่ะพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยฝึกไว้นะไว้แล้วไปทำบ้านของเราสองคน
เฮ้ย เยอะๆเลยฮะ ครับ
เป็นบ้านบางแค
อยู่ตอนอายุเท่าไหร่ดี
ตอนแก่
เออ
ใช่ไหม ใช่ไหม พี่ไหมใครสักคน ได้ไหม
นี่เป็นไงเล่าเขาเรียกว่าอนาคตของชาติครับนี่อันนี้อันนี้คืออนาคตของเขานะครับอนาคตอันนี้เป็นแฟนคลับมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่อยู่ประถม
ตั้งแต่ประถมนี่ที่พี่เล่าให้ฟัง
ตอนนี้อยู่อะไร
ตอนนี้ก็ยังอยู่ประถมอยู่เรียนซ้ำชั้นตอนนี้อยู่อะไรละ
มหกแล้ว
มาแล้ว
ต้องพูดแบบว่ารุ่นด้วย
อ่า
ตอนนี้อยู่มอะไรนะ
มาแล้ว ร้องเพลงตุ้ยมาโอ้โหคงจะฮาเลยอ่ะเสียงแบบเนี้ย โอ้หาไม่ว่าแล้วเขาไหมเหรอบ้าบางคนมันน่าน่าเป็นเจ้าของอ่ะ
พี่ตุ้ย
ครับ
ผมถามหน่อยผมถามหน่อยพี่ตุ้ยอ่ะมีแฟนคลับอยู่กี่คนครับ
เป็นหมื่นแต่ที่ตามตามมาอยู่ทุกวี่ทุกวันอ่ะประมาณเวลารวมคอนเสิร์ตทีนึงจะประมาณเป็นร้อยน้ำแข็งเยอะหน่อย
แล้วแล้วแล้วพี่ตุ้ยมีมีแบบความประทับใจอะไรในตัวแฟนคลับไหม
คนร้อยพ่อพันแม่ครับแล้วก็มาอยู่รวมกันเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากที่สำคัญคืออยู่กันแบบเนี้ยห้าปีตอนนี้จากจากคำว่าแฟนคลับกลายเป็นพี่น้องกันแล้วเหมือนครอบครัวกันไปแล้วครับ
ช่างครับตุ้ยมีมีแฟนคลับถามว่าระหว่างจับเกียร์กับจับไมค์อันไหนถนัดกว่ากันครับ
ก็ต้องใหม่ครับ <laughs> จับเกียงดูแปลกๆดูฮะ
หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างมาตรวจนะครับว่า
ฮะ
ผลงานช่างตุ้ยนะครับและพิธีกรทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างนะครับ
ช่างตรวจเลยค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ฝีมือของเราสามคนครับ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ดีมากเลยครับ
เฟิร์นนี่ก็ใช้ได้นะครับเฟิร์นซื้อกาแฟถุงนี้
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามัน
เห็นหนุ่มตุ้ยและแฟนคลับช่วยกันลงแรงสร้างบ้านเห็นแล้วเหนื่อยแทนจริงๆเลยนะครับถ้าทำได้เนี่ยผมอยากจะออกไปซับเหงื่อให้กับทุกคนเลย <laughs> แต่ว่าผมทำไม่ได้ <laughs> แล้วจะพูดทำไมเนี่ยเห็นแต่ละคนเหนื่อยกันแบบนี้นะครับทางรายการของเราก็เลยมีเกมเบาๆมาให้แฟนคลับได้คลายเหนื่อยกันจะเป็นเกมอะไรนั้นไหนเฟโน่ลองบอกเขาหน่อยดี
อ่าต่อไปในระหว่างการทำงานนี่เราจะมีเป็นคำถามแฟนพันธ์แท้ของพี่ตุ้ยใครตอบคำถามได้ท้ายรายการเอารางวัลไป
เออ
ตุ้ย
อะไร
เป็นคำถาม
คำถาม
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรนั่นแหละไม่มีช้อยด้วย
ว่า
เกาเหลาเนื้อตุ๋น
เกาเหลาเนื้อตุ๋นถูกไหมพี่ตุ้ย
ถูกต้องนะครับ
หนึ่งคะแนนแล้วหนึ่งคะแนนแล้ว
คำถามที่สองพี่ตุ้ยชอบใส่กางเกงในสีอะไร
สีขาวค่ะมันคือมันขึ้นกับเวลา
อ่าเวลาเช้าออกจากบ้านออกจากบ้าน
ขาว
ขาวพอ
กลางคืนไม่ใส่
ฮะ
อ่าก็นอนไงก็ไม่ใส่ไง
ใส่เหรอ
อยู่อยู่บ้านเดียวกันปะเนี่ยรู้ถึงขนาดว่ากลางคืนไม่ใส่กลางวัน